ก็ไม่แข็งขนาดนี้
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทิดเคนทุกคน มื้อนี้ ไปได้ห้างเผิงมาครับสิพามาเฮ็ดเมนู อ่อมห้างเผิงสู่กิน ขั้นตอนแรกครับถ้าได้ห้างเผิงมา ถ้าสิเอามานึ่งก่อน เอามานึ่งก่อนเพื่อ เพื่อเอาตัวลูกมันแยกตัวลูกมันออกจากห้างของมันครับ เพราะว่าห้างมันเป็นไขมันสิละลายออกไป จากอันนี้ มานึ่งก่อน นี่ครับ รอสักพักหนึ่งให้ลูกเผิงมันสุกก่อนครับนี่ครับพอนึ่งแล้ว ห้างเผิงสิละลายออกสิเหลือแต่ตัวลูกมันแบบนี้ครับนี่ครับ นี่ เราสามารถเอาไปประกอบอาหารได้เลยนี่เห็นบ่นี่นี่คือวิธีการเอาตัวลูกออก ตัวลูกออกจากห้างง่ายๆเพราะว่า ห้างเผิงมันเป็นไข ถ้าเราเอามานึ่งนี่ไขสิละลายละลายแล้วก็หยดลงไปข้างล่างใต้ก้นหม้อ เนี่ยก็สิเหลือแต่ตัวลูกมันแบบนี้เลยเราก็สามารถเอาไปเฮ็ดอ่อม หรือไปเฮ็ดหมกหรือไปเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ เฮ็ดได้เลยครับสิเหลือแต่ลูกมันแบบนี้ครับนี่ครับ โอเคขั้นตอนต่อไปครับ นี่ครับเอาลูกมันออกจากห้างแล้วเรียบร้อยแล้ว อืม หวานมันครับ หวานมัน เดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดออมกันต่อครับไป นี่ครับเราตำเครื่องมาแล้วเรียบร้อยครับมีพริก แล้วก็หอมแดง น้ำกำลังเดือดเราก็เอาเครื่องที่เราตำนี่ลงไปใส่เลยครับ ต่อไปครับ นี่ครับลูกเผิงเฮ้าที่เฮ้าหนึ่งมาแล้ว ใส่ลงไปเลยครับ โม่ กินมาแล้วครับกินมาแล้ว หอม เริ่มหอมแล้วครับ ใส่เครื่องปรุงครับไปนี่ น้ำปลาร้าครับ สองทัพพีใส่ลงไป นี่น้ำมะขามเปียกครับ นิดหน่อย น้ำปลาครับ เยอะมาก ใส่ผักครับบัดนี้ นี่ ผักชีลาว ใส่ลงไป ต้นหอมใส่ลงไป แล้วก็ กะหล่ำใส่ลงไป นี่ครับ โอ้เห็ดกินเบิดบานกูเด้อนี่เด้อ หมอบักใหญ่เลย หอมหอมหอม โอ้กินผักชีลาวตีขึ้นมาแล้วครับ หอมขนาดเลย กินทะลุเข้าไปในจอบ่ครับหอมขนาดเลยครับนี่ โอ้สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวปล่อยให้มันเดือดอีกสักพักหนึ่งครับ นิดนึง นี่ครับ อู้หอมบ่พี่น้องหอมบ่ หอมขนาดเลยมาซิมกันครับ แซ่บหวานนัวเลยครับนี่สุดยอดเลย เนี่ย อาหารชั้นสูงครับ ชั้นสูงกว่าไข่มดแดงอีกงานนี่รับรองเลย อร่อยครับสุดยอด
ก็ไม่แข็งขนาดนี้
นี่ครับผลงานของเฮา ผลงานของเฮา สองมือสามมือที่หามา ได้น้ำเพิงกำลังกรองออกอยู่ นี่ครับ ให้มั่นใจได้เลยครับของว่าของแท้ของทิดเคนบ่มีว่าอีหยังสิมาปน นอกจากห้างเผิงเท่านั้นที่สิปนลงไปได้นี่ อย่างอื่นบ่มีมีแต่น้ำเผิงกับห้างเผิงเท่านั้น บีบออกจากมือสดๆ คั้นออกจากมือเองโดยเฉพาะ มัน ถ้าสีมันสิบ่สดบ่ใสคือจั่งของที่ขายในห้างในร้านน่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเราคั้นออกมาสดสดมันสิมีเกสรผึ้งติดลงไปนำทางข้างใน เทิงไข่ผึ้งเทิงเกสรผึ้งติดลงไปข้างในนำ เลยเฮ็ดให้สีน้ำผึ้งมันบ่ใสคือจั่งไอ้ของที่ขายอยู่ในห้างครับ มั่นใจได้โลดครับ นี่แฮ่งขุ่นแฮ่งดี